กราบสวัสดีครับพี่น้องมามื้อนี้สิพากินง่ายๆคือเก่าล่ะครับผมมาเมนูอิหยังพี่น้องฮู้บ่ ตำวุ้นเส้นใส่เห็ดหูหนูแล้วก็ใส่กุ้งพี่น้องอย่างละนิดละหน่อยแซ่บๆนำกันครับผมมา เบิ่ง แซ่บบ่นี่ วุ้นเส้นพี่น้องนี่ อืมแซ่บๆเลยพี่น้อง เบิ่ง วุ้นเส้น ยั่วๆเลย มา มาได้แล้วได้แล้วมา อืม ฮ้อน อืม เห็ดหูหนูผักกันจองตำใส่ผักกันจองพร้อม อ้าว ครับ วุ้นเส้นกระตำแซ่บแล้ว มา อืม อ๋อ กีบยาก มันมืน อะ ตำวุ้นเส้นเห็ดหูหนู แบบ อืม อร่อย วุ้นเส้น ตำแซ่บๆกุ้งกุ้งน้อย เห็ดหูหนู อืม อืม แซ่บ ตำวุ้นเส้นเห็ดหูหนู อืม อืม ผักกันจองลวก อืม หยอดอ่อนๆเลยผักกันจองพี่น้อง มา อืม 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 ครับ อืม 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 อ่ะ อืม ผักกันจอง ม้วนใส่รถแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม เขือม่วง กรอบคือเก่า กินตอนไหนกรอบตอนนั้น อืม กรอบครับ อืม อืม หอม เอา พันใส่กันโลดสั่น มา ตำวุ้นเส้นเห็ดหูหนู อืม อร่อยมาก